สวัสดีค่ะนักเรียนภาษาไทยคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ 2 ของสัปดาห์ที่ 15 เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในเนื้อเรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์นะคะภาษาไทยเราหนีไม่พ้นเรื่องของการอ่าน นะคะ นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาลูกภาษาพาทีและเปิดไปที่หน้าที่ 97 จนถึงหน้า 102 ให้เรียนใช้ทักษะการอ่าน นะคะค่อยๆอ่านไปเริ่มตั้งแต่จากคลองสู่ห้องแอร์ในเรื่องของ ในส่วนที่เป็นบทร้อยกรองลูก นะคะมีอยู่ 3 บทตรงนี้ให้เรียนอ่านออกเสียงไปนะคะเป็นเรื่องของน้าหลานซึ่งพากันออกจากบ้านสวนนะคะเดินทางโดยทางเรือสองข้างทางก็จะ พบปะชาวบ้านนะคะ มีน้ำใจเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน นะคะแล้วเราก็จะไปฝึกทักษะเรื่องของการเขียน นะ ดูภาพแล้วมันน่าเย็นเนาะตอนนี้ยิ่งอากาศร้อนถ้าลงไปแช่น้ำในคลองน่าจะดี ให้นักเรียนอ่านเองนะคะ ตรงไหนที่เป็นเสียงอ่านเป็นข้อความที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนักเรียนก็ลองใช้น้ำเสียงนะคะขอบคุณค่ะ อุ๊ย อะไรประมาณนี้พยายามทำให้เป็นเสียงพูด เอ๊ะอย่างนี้ก็มีด้วย เป็นคำอุทานอะไรพวกนี้ ก็ลองฝึกอ่านไปลูก อย่าอ่านข้ามนะลูกถ้าคำไหนอ่านไม่ได้ให้พยายามสะกด หรืออาจจะถามผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆเคียงก็ได้ว่าอ่านอย่างไร จนกระทั่งถึงมาตอนสุดท้าย นักเรียนอ่านจบ นะคะก็จะทดสอบความเข้าใจในการอ่านของตนเองว่าในเนื้อเรื่องที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อเรื่องมากน้อยเพียงไร เราก็จะมาทำแบบฝึกทักษะนะคะเอาเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดไปที่หน้าที่ 47 จนถึง 48 นะคะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนเลือกทำ2ข้อลูก เลือกทำ2ข้อข้อไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าให้คุณครูเลือกคุณครูจะเลือกข้อ 4 กับข้อ 5 เพราะว่ามันง่ายดี นะคะ ร้านโชห่วยมีขายอะไรบ้างก็ใส่ลงไปในรูปนี้เขียนชื่อลงไป น้ำปลาผงชูรสซอสซีอิ๊วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนพบ เห็นนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะอย่าทิ้งไว้นานเดี๋ยวงานจะสะสม นะคะหรือใครอยากจะทำหมดทั้ง 5 ข้อก็ไม่ว่านะคะแต่อย่างน้อยที่สุดขอ 2 ข้อ นะคะถ่ายรูปส่งคุณครูคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ